สวัสดีค่ะ พวกเราทีม U ทู T บางพวงนะคะ จากโครงการมหาวิทยาลัยสู่ตำบลค่ะ วันนี้พวกเราอยู่ที่ชุมชนบ้านบางพวงนะคะ เราจะพาไปชมผลิตภัณฑ์ต่างๆ ในชุมชนกันค่ะ ไปกันค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะ บ้านเจ้าของผลิตภัณฑ์ป๊อปคอร์นค่ะ ที่นี่เป็นบ้านของคุณหนึ่งนุชทองเจริญนะคะ เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ป๊อปคอร์นค่ะ
ผลิตภัณฑ์ป๊อปคอร์น มีรสชาติอร่อย หวานหอม เคี้ยวเพลิน เริ่มต้นมาจากความชอบของคุณหนึ่งนุช จนเกิดเป็นไอเดียอยากทำขาย เพื่อส่งต่อความอร่อยถึงคนอื่น โดยคัดเลือกเมล็ดข้าวโพดคุณภาพดี ราคาขายจะอยู่ที่กระปุกละ สิบ บาท มีสองรสชาติ รสชาติธรรมดาและรสชาติช็อกโกแลต สนใจสั่งซื้อได้ที่คุณหนึ่งนุช ทองเจริญ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์หกสอง สองสามเก้า แปดแปดเจ็ดเก้า หรือเข้ามาติดต่อได้ที่ บ้านเลขที่ สามสิบห้า หมู่ เก้า ตำบลบางพลวง อำเภอบ้านสร้าง จังหวัดปราจีนบุรี
ค่ะ แล้วใครที่สนใจอยากสั่งซื้อป๊อปคอร์นนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่คุณหนึ่งหนึ่งนุชทองเจริญนะคะ ก็วันนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปสถานที่ต่อไปค่ะ ค่ะ ค่ะ ถึงแล้วค่ะ ที่นี่บ้านของคุณลุงสุชิน ยะประดิษฐ์ เจ้าของผลิตภัณฑ์กบค่ะ ไปดูบรรยากาศกบกันเลยค่ะ
ผลิตภัณฑ์กบ โดยลุงสุชินที่ทำอาชีพเลี้ยงกบมาประมาณ สามถึงสี่ ปีแล้ว เลี้ยงในที่ที่ทำจากวัสดุเหลือใช้ เช่น ยางล้อรถ ซากเรือ ตู้ บ่อปูน ผ่านการเลี้ยงดูอย่างดี ทำให้ได้กบตัวอวบ และจะมีพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อไปขายตามตลาดด้วย ราคาจะอยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สนใจสั่งซื้อสามารถติดต่อได้ที่คุณลุงสุชิน ยะประดิษฐ์ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์แปดเก้า สี่ศูนย์สองหนึ่งสองสี่ศูนย์ หรือเข้ามาติดต่อได้ที่บ้านเลขที่ สามสิบสองทับหนึ่ง หมู่หนึ่ง ตำบลบางพลวง อำเภอบ้านสร้าง จังหวัดปราจีนบุรี
ค่ะ ก็เห็นกบกันแล้วนะคะ ก็ใครที่สนใจอยากซื้อกบของคุณลุงสุชินก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ค่ะ
นอกจากนี้ ตำบลบางพวง ยังมีผลิตภัณฑ์อื่น ๆ อีก อาทิเช่น กล้วยฉาบ ข้าวต้มมัด ไข่เป็ด ผักบุ้ง ผักสวนครัว ถ่าน ดอกไม้จันทน์ เป็นต้น
และที่สำคัญนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีเด่นในตำบลบางพวงก็คือ ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากเสื่อกกค่ะ ไปดูกันค่ะ
ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากเสื่อกก จะอยู่ในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปเสื่อกกบ้านบางพวง ซึ่งกลุ่มวิสาหกิจนี้จะเป็นสื่อกลางในการผลิตและขายสินค้า โดยสินค้าหลักคือ สินค้าที่ผลิตขึ้นจากเส้นกก และเสื่อผืนที่นำมาแปรรูปให้มีมูลค่ามากขึ้น อาทิเช่น กระเป๋า กล่อง ตะกร้า เสื่อพับ ปลอกหมอน ที่รองแก้ว เป็นต้น ราคาสินค้าจะเริ่มตั้งแต่ ห้าสิบ บาท ถึง สี่พัน บาท สินค้าจะเข้าร่วมโครงการรัฐ เช่น เราชนะ คนละครึ่ง ช่องทางในการติดต่อ สามารถติดต่อได้ที่คุณชุ่ม ยะประดิษฐ์ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม สี่ แปด สอง ศูนย์ สาม หรือเพจ เฟซบุ๊ก เสื่อกกบ้านบางพวง หรือจะเข้ามาติดต่อได้ที่บ้านเลขที่ สี่สิบเก้า หมู่ หนึ่ง ตำบลบางพวง อำเภอบ้านสร้าง จังหวัดปราจีนบุรี
ค่ะ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ ก็อยากให้ทุกคนปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะ กันอย่างเคร่งครัดค่ะ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ ยู ทู ที บางพวงด้วยนะคะ วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ
That my affection equals my desire.